คำถามที่หกนี่นักนี่ เพราะว่าแขนหักเลย
ครับ
แขนหักถึงใส่เผือก ใส่เผือกนะ เออผมอ่านเลยแกแก กันนี้ดูนะบ่แขนหักนี่ไม่รู้เพราะอะไรอะไร แต่ว่าแขนหักใส่เผือกที่นี่จะอาบน้ำละหมาดอย่างไร อันประเด็นหนึ่งก่อนก็คือหนึ่งแขนหัก แขนหักแหละใส่เผือกแสดงว่าจะได้หักใส่เผือกนี้จะอาบน้ำละหมาดอย่างไรอ่ายังไม่จบหน้าแหกกันมา
อ่านาเฮง
หน้าแหกกันหน้าแหกหน้าแหกนี่ทุกน้ำไม่ได้ แต่ว่าในหน้าแหกนั้นก็ไม่ได้หมากมาอีวาหมากก็ประมาณช่องช่องนิ้วได้หน้าแหก
ตกน้ำไม่ได้
ทุกน้ำไม่ได้ประมาณช่องนิ้ว หรืออาจจะหมากหรืออาจจะหมากในบางกรณีคือคือที่หน้าแหกนี้เจ้าตัวอีบอกว่าเอ๊ะมันไม่ได้หมากนะ แต่ทุกน้ำมันมันไม่ได้หมากนะอีบอกว่าหินก็เอ๊ะช้ามันก็ มันมันยังเห็นอยู่
แต่ก็มีส่วนที่ว่าตกน้ำไม่ได้
ใช่ก็เลยบอกว่าทุกน้ำไม่ได้สองสองกรณีเลยนะ นะคำถามยังไม่จบที่ ถึงจะเอาน้ำละหมาดอย่างไรตรงนี้แค่เดียวแต่ว่าที่ผมแปลกนัดก็คือนี่นี่บอก
ครับ
มือข้าวเผือก หน้ากระแหก ดันถ้าเกิดมียูนุบขึ้นมานี่แล้วผมยังสงสัยอยู่นี่
อ่า ครับ
โอ้นี่ ขนาดมือข้าวเผือกยังมียูนุบเลยนี่บ่นี่
ครับอาจจะฟัน
อาจจากฟันแสดงว่ายูนุบหลายทางอ่า
อ่า ครับ
ผมกลัวนี่
ครับ
อ่าอ่าอาจจะฟันมียูนุบ ดังกล่าวนั้นจะสามารถทำให้ผู้ประสบเหตุนี้สามารถจะละหมาดอย่างไร อ่ามันจะมันจะเป็นตอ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 นไปเอา
อ๋อครับ
วิดีโอต่อไปนี้จะทำขึ้นโดยอุปกรณ์จากแรงศรัทธาของบรรดาเหล่าพี่น้องผู้บริจาคเป็นงานศาสนาเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า แปด สาม ศูนย์
อันดับแรกก่อนมือขาวเผือกกับแผลตีนานี่ถือว่าเป็นสถานที่ที่อ่า
ครับ
ต้องไอ้ต้อง
แต่ยามุม
อ่าต้องอาบน้ำละหมาด
น้ำละหมาด
อ่าอะไรอ่าถึงไงบอกตอบตรงนี้ก่อน
อัลฮัมดุลิลละห์
เฮ้ยเรื่องเรื่องเรื่องมันมันเป็นคำตอบที่เดียว
ครับ
ต่างช่องช่องตอน
อ่าผมชี้แจงบัดนี้
อ่าโอเค
อ่าตัวมันกันนั้น อ่าเคน อ่าเคนนี่เคนหักเนาะใส่เผือกพี่น้อง
อืม
ถ้าจะบอกเคนหักใส่เผือกอย่างเดียวเนี่ย
อืม
วิธีการอาบน้ำละหมาดของพี่น้องนี่ละหมาดคือต้องมีการตัดตีปรุงกุล
อืม
หนึ่งก็คือสามารถล้างหน้าได้
อืม
เอาคิดเดียวก่อนนะคือเคนเคนเคนหักเลยก็ใส่เผือกเนี่ย
อืมเอาเอาเอา อ่าแกนใจเปลือกแกนใจเปลือก
อ่าเคนใส่เผือก เอ่อพี่น้องอาบน้ำละหมาดนี้พอเอาน้ำมาล้างหน้าเนียดเนียดเรียบร้อยแล้วนะข้าพเจ้าอาบน้ำละหมาดเป็นฟัดดูในข้าพเจ้าเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลาล้างหน้าให้เรียบร้อย
อืม
แต่แล้วสมมติเผือกอยู่อ่ามือมือด้านซ้าย
อืม
ด้านขวานี่คือตกน้ำได้อิหมัมล้างหน้าแต่ก็ล้างโซกให้เรียบร้อย
เดินได้
แล้วก็ไอ้ที่ว่าเลือดจากเพือกในต้นแขนที่สามารถตุกน้ำได้นี่ก็ต้องให้น้ำทุก
อืม
อ่าพอหลังจากนั้นพี่น้อง ก่อนที่จะเช็ดศีรษะนี่ ตะยะมุม
อืม แต่จะมุมขั้นกลาง
ขั้นกลาง ตบดินทยามุมมาถึงลูบนาเนียดข้าพเจ้าทยามุมนี้พี่น้องแทนจาก
อืม
เนี้ยเค้นข้าพเจ้าที่ทุกน้ำไม่ได้เพื่อล้น เลยค่ะตบอีกทีก็คือมาลูบ บนเพือก
อืม
ปกติถ้าทยามุมปกติพี่น้อง
อืม
พอหลังจากทยามุมแทนจากเค้นตรงนี้เสร็จ หลังจากนั้นคือไปกระทำการ เช็ดศีรษะ แต่ก็ไปสู่กระบวนการเช็ดหูล้างตีน
อืม
อ่าตรงตัดตีบ
อืม
เลยก็สองท้าว่าเป็นบาดแผลที่หน้า
อืม
นี่ยังเพือกไม้นี่ ยังยังยังเพือกยังผ้าพันแผลไม้ที่หน้านี่
บัตร เอาเอาเอาเป็นว่าเป็นว่าสองกรณีไปเลย
อ้าวถ้ามีผ้าพันแผล
เออ
นะพี่น้องถ้ามีผ้าพันแผลที่หน้า ส่วนใบหน้านี่ส่วนที่ว่าทุกน้ำได้ยังมีลงเรืออยู่เลย
อืม
เอาส่วนว่าเกมสายพี่น้องเกมสาย อ่า มีมีผ้าพันแผล
อืม
อ่าก็เหมือนกันใช่ไหมเวลานามายังก็คือล้างส่วนที่ดีทุกน้ำได้เลยกันเนี่ย
อืม
อ่าพอเนี่ยอานามายังเรียบร้อยปั๊บก่อนที่จะมาล้างโซกนี่
อืม
แต่มุมเทนจากตรงนี้ก่อน
อืมเอายึดตัดติด
ตบ ตัดเต็ม
อืมยึดตัดติดไปอ่า
อ่าเทียมุมเสร็จหลังจากนั้นคือล้างโซกเช็ดหัวล้างหูล้างตีนไปตามขั้นตอน อ่า เหลือถ้ามันมีอยู่นุบ
อืม เนี่ย
ฟันเหล่านน
อืม
อ่าบังเอิญต้นตักดีให้อ่าโนก็อาการนักเลยมาฟันก็เหล่า
อืม
เลยเกิดการมีอยู่นบพี่น้อง
เออ
อ่าถึงที่นั้น ส่วนตรงอื่นนี่ อาบน้ำได้ไหมอาบน้ำได้
อืม
อ่าไอยูนุบดีซิงพี่น้องจะอาบน้ำโกนหรือว่าเตรียมมุมโกนนี่ ไอ้นี่ไม่ตัดเตบเหลียวเต
อืมอืม
อ่านะเหลียวเต เอาพี่น้องว่าเตรียมมุมโกนว่า
เนี่ย
หรือรดน้ำโกนว่าก็พี่น้องเหลียวเต
แล้วแต่
อ่านั่นแหละ ก็คือสามารถที่จะกระทำได้
สรุปว่า
อ่าส่วนที่ตกน้ำ
อืมคือต้องต้องต้องทำต้องทิ้ง ไปอ่าไม่ก็มาเราจะต้องอาบน้ำกัน
อ่าครับ
พร้อมตั้งแต่ยามุมกันแต่ว่าการเอ่อวูดุนั่นอาบน้ำละหมาดนั้นมันต้องยึดตัรตีบ
ตัดติบ ครับ
อ่ายึดตัรตีบ
เดี๋ยวต้องกอโดมามายังนี้นี่ใช่ไหม
อืมอ่า
อ่านี่ประเด็นหนึ่งลาพี่น้อง
อ่าอ่าเสริม
พี่น้องจำไว้เลยว่าถ้าหากว่าเพือกหรือผ้าพันแผลพี่น้องอยู่ที่อังโกโตตยมุมก็เรียกว่า
อืม อืม
อยู่ที่ใบหน้าหรือ
อืม
สองมือถึงสองศอกนี่
อืม
นะไม่ว่า ผ้าพันแผลหรือเพือกอยู่ที่ใบหน้าหรือว่าอยู่ที่สองมือก็ไม่ว่า พี่น้องจำเลยว่าวาจาบาติลอีอาดาตุมุตลักอน
อืม
วาญิบจะต้องอีอาดะมายังวักตูนั้นต้องทำไหมมุตลักอนไม่มีเงินใครใดๆทั้งสิ้น แสดงว่าเพือก ที่แขน
อืม
ผ้าพันแผลที่หน้า
อืม
พี่น้องทำเรียบร้อยแล้วละละหมาดแล้วตรงในวักตูอ่าพอหลังจากที่หายใบดีไม่พามาขี่วักตูพี่น้องติ๊กตั้งไว้เลย
อืม
ต้องกอดหมด
ต้องกอดอหมด
แต่ถ้าหากว่าเพือกหรือผ้าพันแผลนี่อยู่ในอวัยวะอื่นจากใบหน้า
อืม
กับซ่องซอก
อืม นอกเขตตะยามุม
เจนตีน
อืม
อ่าอยู่ที่ตีนอยู่ที่เท้า ถ้าบาดมาถ้าผ้าพันแผลหรือเพือกอยู่ที่เท้านี่พี่น้องมีการมีมีมีการพิจารณาเงื่อนไข
อืม
พี่น้องใส่ผ้าพันแผลหรือเพือกนี่ หนึ่ง ในขณะที่มีน้ำมายัง
อืม
สอง ต้องปราศจากนายิสเลือดน้องต่างๆไม่มี
อืมทำความสะอาดเลย
ต้องต้องล้างความสะอาดแล้ว ไม่ใช่หลักกับจริงจือไม่เอานั่นนะ
อืม
เลขสามหมายความว่า เพือกหรือผ้าพันแผลพี่น้อง ต้องอยู่ที่โกดาบาดแผลเท่านั้น
อืมอืม
อย่าพันเกินจากความจำเป็น
อืม
บางคน แผลอยู่ประมาณนี้
อืม
แต่ว่าเห็นว่าปรากฏมันหมากมันยากก็เลย
อืมตัดหมดเลย
พันเลย ถ้าไม่ได้สามชารัตนี้พี่น้อง ถือว่า ต้อง กอโดต้องอีอาดะไม่มาอย่างนั้น แต่ขาดเงินเคยหนึ่งเงินเคยใด แต่ถ้าพี่น้องอ่า มีมีผ้าพันเพที่เท้า
อืม
พี่น้องเสผ้าพันเพขณะที่มีน้ำละมัน
อืม
ถ้าผ้าพันเพไม่มีนายิส แต่ผ้าพันละพอดีละก็ได้กับเพพอยึดติด
อืม
ไม่ต้องกอโดไม่ต้องอีอาดะ แต่ความเป็นจริงทำยากพี่น้องครับ
จำยากอันนี้นะ
นะพอไปโรงพยาบาลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอผมก็ล้างตีนให้สะอาดก่อน
อืมไม่เลยไม่เลย
ไม่เลยและนะทางเลือดผ่านปนันก็คือเขาจะทำแผลให้ เนาะวัลลอฮุอาลัม
เออสรุปว่า กอดอนี่ มามา
อ่าเพิ่มเติมนิดนึงเติม
เออ
ในหนังสืออ่าอัชชัรกอวีละตะฮรีดเนาะเล่มที่หนึ่งนาทีเก้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยสองพี่น้องนะเรื่องนี้หนังสือเล่มดังกล่าวนี่
อืมอืม
บอกไว้อย่างละเอียดเนาะ
อืม
นะสุดท้ายนี้พี่น้องนะก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาของเราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนู้นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆทุกวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่แต่ความอยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดยผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีนรับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิดอร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงานโรงตีมีดบางแก้วแปดหนึ่ง รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคมอำเภอบางแก้วจังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมันคุณภาพเหนือราคาต้องมีตราแปดหนึ่งเท่านั้น